วิทย์ ภูธฤทธิ์เปิดใจถึงทายาทแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักล่ะค่ะสำหรับเบลล่าทายาทสาวสุดที่รักของวิทย์ ภูธฤทธิ์พรหมบันดาล นักแสดงและนายแบบรวมถึงเป็นนักแสดงชาวไทยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีล่ะค่ะ เบลล่าสาวคนเดียวที่เป็นสุดที่รักแก้วตาดวงใจของวิทย์ภูวฤทธิ์ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นักล่ะค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่น่ารักอย่างเดียวนะคะ แต่เจ้าตัวนั้นยังอารมณ์ดีมากๆด้วย ดูท่าจะได้ความสามารถทางด้านการแสดงมาจากผู้เป็นพ่ออีกต่างหากค่ะ คุณพ่อเองก็มักจะลงภาพทายาทให้เห็นกันแบบรัวๆ ซึ่งแต่ละภาพเรียกได้ว่าน่ารักจนต้องแอบสงสัยนะคะว่านี่ตุ๊กตาหรือว่าคนกันแน่จ๊ะหลังจากที่ประกาศแบบเป็นทางการว่าจะถอดเขี้ยวเล็บหนุ่มวิทย์ภูวฤทธิ์ก็จะดูหลงรักสาวเบลล่าอย่างมากค่ะ จะเห็นได้ว่าอินสตาแกรมนั้นจะลงแต่ภาพลูกสาวอยู่เรื่อย บอกได้เลยนะคะว่าสาวน้อยคนนี้เนี่ยน่าหลงมากๆ ตอนนั้นหลายคนบอกว่าเราคบไฮโซ อาจเป็นภาพปัจจุบันที่ตอนนั้นทุกคนมองเขา แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด เขาเป็นคนปกติทั่วไปครับ เขาก็มีบ้านที่อยู่อเมริกา เขาเป็นคนที่มีฐานะในอเมริกา ที่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าไฮโซหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ปัจจุบันที่เมืองไทยเขาเรียกว่าไฮโซนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นั่นเองค่ะ